ายแต่พอนะ
เออ เออก็แล้วแต่แต่ละละเออบ่ก็คือ
ให้ลูกก็เต็มแล้วน่ะเต็มเหยียดเลยให้
ไว้ไว้ซะก่อนเออ บ่เอาไว้ซะก่อนเอาไว้ซะก่อนบ่ทันขาย
มันขาย
เออบ่ทันขายถามว่ากล้าเอาก็คือบ่ทันขาย
ครับผมไปยัง
เออ
ครับบัดนี้คันคันกล้าซื้อค่อยสิมาไหมคันว่ากล้าซื้อคันแม่นรุดให้ค่อยให้
เออ เออ
ให้ค่อยให้พ่อไปบอกก็ได้
ก็เท่านั้นล่ะ
เออ
เพราะว่าแต่ละมือมันคิดบ่คือกันเนาะ
อืม อืม
หาลูกกล้าซื้อค่อยสิมาไหมคันบ่กล้าซื้อหาแม่รุดให้ก็ค่อย
อืมแล้ว สองเงินเอ็ดถวนถวนนี่ก็บ่ กล้าเอาก็จะเฮ็ดจังไดล่ะเนาะ
ครับครับมันผู้บัดนี้มันสิเสี่ยงมันสิขาดทุนหลายกว่าหามันบ่ติดเนาะ
เออ อืมบ่หลายเด้อบ่หลายดอก งัวใหญ่ปานนี้ว่ามาสิขาดทุน ขาดดอกละจ้างก็บ่ขาดเด้อ
มันบ่ขาดมันก็ดีแล้วไปซื้อแต่บาทมันก็ดีไปละคันบ่ขาดทุน
ใหญ่ปานนี้ เออ โอ้ยแล้วเอาไปอั่นจุงใส่หมู่บ่สิใหญ่เพ้อเลือซั่นบ่แม่นน้อย
เอามันเอามันมาซื้อเอาเดี๋ยวเขาจะขาย
อยู่ในหันมันใหญ่กว่าหมู่แม่นั่นบ่สุโตแม่มันใหญ่กว่าหมู่เด้
ซื้อ
บอกพ่อใหญ่มังแน่ว่า บอกเถิกน้อยงามงามอยู่
ฮะ
บอกพ่อใหญ่มังแน่บอกเถิกน้อยงามงาม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แต่น้อยมันมักได้แล้ว
เออ
เพื่อนที่มาให้กำลังใจค่ะ
แต่ว่ามันถูกแกเนาะกันรู้ว่าลูกกูนี่เว้ย
อ่ะ
เออ
กูยังเสียดายลูกกูนะกูอยากได้ว่ากู
เดี๋ยวยังค่อยเอา
อย่างเนี้ย
ให้มันได้ขวบกัน
ไงเราสิมาเอา
เออ
เขาขายบัวได้ราคาหลายๆเราค่อยขาย
เออ
ถือขายมันก็ว่าเป็นผู้คุมผู้เลี้ยงคือเขา ได้จังหมื่นกว่าก็ค่อยซื้อ
เออ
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 ได้หมื่นขึ้นนะ
เออ <laughs> มันไงก่อน
เขาว่าได้หมื่นได้สองพันมาโลด เดี๋ยวคือว่าเอาโลดสอง
อ๋อจะมาเบาหลาย
สองหมื่นกว่า
เบิ่งมันหันไปหันมาน่ะเห็นบ่ มันมีผู้เดียวนี่สิเดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้องัวน่ะเจ้าน่ะมาอยากขายแฮงแต่เตา มันก็ว่ายากปานใดดอกเรือมันว่า ผูกไว้ใจก็อยู่หั่นเบิด มันหันเอาหยังก็ดอกก็เดียว หันลงมาหันลงมาอยู่หั่น วัดที่สิได้อยู่มันบ่ทำตาบ่กล้าซื้อซื่อๆนี่ ก็คือกันกับงัวตัวผู้นั่นล่ะ อืม หันไปหันมาเนี่ย นี่มันก็สิเน่าอิหยังกันเนี่ยตึกผู้ใจหลายกว่านี้กัน สิได้หลายด้วย ว่ามันใหญ่กระดอกกระเดียว่ามันน้อยเว้ยใหญ่กว่าสุโตอยู่หั่น เออเลือซั่น
อยู่ เอารางวัลที่หนึ่งมาให้เงี้ยนหวกเงี้ยนหวก นี่แหละ
ไหน
เอารางวัลที่หนึ่งไปให้ที่นี่
โอ้ยเราเป็นหนี้เขา
ที่
อือ
ขนาดแล้วก็เป็นหนี้แล้วเอา ลอตเตอรี่มาแล้วนะ
เป็นหนี้เขาไว้
เข้าใจบ่
ก็เคยทำเก็บหนี้ด้วยนะ
เก็บลาเราเอาลอตเตอรี่มาแล้ว เราเลยย่างมา มาเนี่ยเขาตามมา เขาเห็นขี่มอเตอร์ไซค์เขาไปอยู่ เรามา
มันตำมังไม่ก็บ่ขายเด้อสิมากันเบ้า บ่ขาย มันบ่ให้ส่ำนั้นบ่เอา
มันรับบ่ได้นะ แทนที่มันสิ บ่ติด ส่ำเก่าอยู่นี่ มันแม่นมันมันเป็นจั่งซี้ล่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะหนึ่งคนชมค่ะขอบคุณค่ะ เออยายผายซักผ้าได้แล้วค่ะมื้อนี้ไคแน่ล่ะเด้อเพื่อนๆเลย ไคแน่แล้วค่ะซักผ้าได้แล้วตากผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อหนึ่งคนชมค่ะขอบคุณค่ะ อืมไคแน่ล่ะค่ะบ่เมื่อยปานใดบ่คือมื้อวานค่ะ
ถามก่อนมีบ่รางวัลที่หนึ่ง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะเด้อ
แม่มาแล้ว
เย็นมากละ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ถามรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งมีบ่นะจังเลยว่า
ขอบคุณหนึ่งคนชมนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ให้ไปก็สิขอลาลงซะก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจ้า อืมแม่นากับมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้าเพื่อนๆสำหรับแบบนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย